ก โอ้เราไม่มีอะไรเลยจำได้ว่าเคยเล่นอยู่นะ แต่เป็นการเล่น Arsenal ของเราครั้งแรกสินะไอ้น้องโอ้ยปืนคู่ดับคู่สังหารไอ้น้อง พี่มาแล้ว โปะโปะโปะ กันเกมอโปะ <laughs> เอ้ยเล่นไงไอ้น้องพี่ได้คิวแรกแล้วเดี๋ยวคิวสองคิวสามก็ตามมา โปะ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 เอ้ยรู้จักเคาน์เตอร์เปล่าไอ้น้องพี่เซียนเคาน์เตอร์นะ ถึงจะเล่นแค่สองสามเกมก็เลย กระโดด กระโดด กระโดดมันมันมันตัว shift ตัววิ่งใช่ไหมน้องๆตัว shift วิ่งปะกระโดด กระโดดเป็นจิงโจ้ กระโดดเป็นจิงโจ้ กระโดดเป็นจิงโจ้กระโดดเป็นจิงโจ้ไอ้น้องไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ หายหัวไปเหมือนไอ้ถุยหายหัวกันไปไหนหมดวะ เฮ้ยโบะโบะอืมดับคู่สังหาร ไม่โดนสักนัด ไม่โดนสักนัด ไอ้น้องรู้จักเปล่าแลมโบ้ เรียบร้อย headshot คือแบบ สู้พี่สู้พี่ไม่ได้ไอ้น้อง ฉีน headshot ฉีน headshot ยิงเลยโอ้ยดอกไม้เหรอปิ้วเจ็บแน่มึงโดนดอกไม้กู <laughs> โดนดอกไม้กูเจ็บแน่ โบะโบะโอ้ยหัวแตกโอ้ยนัดเดียวตายโอ้ โอ้ยเก่งขนาดนั้นเชียว ไม่เชื่อมือตัวเอง เก่งขนาดนั้นเชียว ทางไหนวะทางไหนขึ้นทางนี้ทางนี้ อยู่ไหนอยู่ไหนแอนนัโป้งโป้งสองนัดพอ โป๊ะ ไอเฮียนี่อีกแล้วจิมมี่ก็อตโน ก็อตโนก็อตนาวทำไมเราชอบเกิดข้างในอ่ะ อ๋อเราซูมได้สินะม็อกซิน โอเคเราต้องอยู่ที่สูงครับเราเป็น sniper ไอ้น้องที่เป็น snipe โป๊ะ อืมยิงไม่โดนสักนัด โป๊ะ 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 เฮ้ย โป๊ะ ไอสัตว์ยิงโดนให้กูทีเออ โอ้โห ไม่ชอบสไนเลยอ่ะ กดจี เฮ้ยเฮ้ยเต้นเนาะเต้นทำไมอ่ะกูจะตาย หยุดเต้นตัวไหน โอเค หยุดเต้นไอ้น้อง จะเต้นทำเหี้ยอะไรเนี่ยเอ้า อืมมัวแต่เต้น ครับ โอ้ย Arsenal เกมกากไม่เห็นหนุกเลย เอ้ยโดนหนุกแหละ หนุกแหละน้อง อืมหนุกแหละน้อง หนุกแหละน้อง หนุกแหละน้อง อืมนกและแอนน้องเลือดเหลือหกไอสัตว์ให้กู สวย อืม อืมสวย เฮ้ยเฮ้ยโดนดอโอ้ยนัดเดียวตายเฮ้ย เชี่ย โดนได้ไง <laughs> เฮ้ยตกใจตกใจ โดนด้วยเหรอ อืมอยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ย เอ้ยสีแดงยอมแล้วมั้งเจอพี่ลากหัวคมๆไปสองสามตัว ถึงกับต้องยอมเลยเหรอ โป้งไอ้น้อง อืมไอ้น้อง ไอ้น้อง nice พี่แม่ง god mode จัดเลยว่ะปืนอะไรก็ไม่รู้ยิงโคตรยากเลยปืนเนี้ย ปืนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ย จำได้จาก Battlefield อืมโดนไอ้น้อง ออกมา กูเห็นมึงนะ โบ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 ไอ้น้องโอ้ย ขี้หลอยเหรอ อืมโอ้ยลูกซองนี่ว่า โอ้ไอ้น้องโอ้ยแกตลิง ไอ้หลานไม่ยิงแค่นี้เอง อุตส่าห์ได้แกตลิง ไม่นี่กันไอ้น้อง อืมโดนด้วยไม่รู้ว่าโดนได้ไงก๊อกไอ้น้องก๊อก จีสิบแปดก๊อก ก๊อกก๊อกนี่คนละก๊อก มันหายหัวไปไหนหมดวะ เก่งกลัว เก่งขนาดนั้นเชียวเก่งกลัวเลย โอ้ยโอ้ยชูนินไอ้น้องพี่คือเกนจิ เดี๋ยวจินงูเคน พี่คือเกนจิดาวกระจายเลย อืมอืม <laughs> ไอสัตว์ให้ดาวกระจายมาปา ดาวกระจายมันต้องปาใกล้ๆโอเคโอ้ยเกนจิจริงๆด้วยเนี่ยกดที่ขวาสามแยก ไม่ใช่ทางนี้โอเค อันนี้เราวิ่งอยู่แล้วใช่ไหม โอ้โหเราได้ยี่สิบสามคิวเองครับ อย่างเงี้ยโครนบอยแจกเกตได้ที่สามสิบแปดคิวด้วยเป็นการเล่นครั้งแรกแอนนะ โอเคด่านนี้ด่านนี้ เอาเป็น shotgun only ดีกว่าแล้วก็ free for all shotgun only free for all โอ้ยไม่มีใครอยากเล่น shotgun หรอ shotgun shotgun กด shotgun shotgun สนุก ได้มาสามสิบครับ อืมซื้ออะไรไม่ได้เลยพี่จำได้ว่าพี่เคยเล่นอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าเล่นตัวไหน Go let me down อันนี้เราเป็นทีมใช่ไหมเราอยู่ทีมน้ำเงิน อืมใครใคร <laughs> ไอ้สัตว์ยิงไม่โดนตัวไกลยิงโดนตัวใกล้ยิงไม่โดนโปเตเตอร์ ยิงไม่โดนแอนน้อง เพิ่งเกพี่เห็นแหละ โอ้ยลอยนี่ว่าได้เจอพี่ไอ้เหี้ยจุกไอ้สัตว์ เจอกูไอ้น้อง เจอพี่ไอ้น้อง เตอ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  หายหัวไปไหนหมดวะเกรงกลัวไหมเนี่ยกลัวเปล่า อืมยิงไม่โดนด้วย เมาส์เร็วเกินไป อืมเรียบร้อยไอ้จุกที่จะอยู่คนละทีมกับพี่เหรอ ไอ้เหี้ย ทีมพี่แม่งโหดจัดเลยให้กูฆ่าบ้าง โอ้ยมันฆ่าคนเดียวเลยอ่ะโอ้ยทีมโหดเหรอ โอ้ยไม่ได้ฆ่าใครเลย อืมไอ้น้องเรียบร้อยรูปคมเปล่า รูปคมพี่เออ ไอ้น้องคิดผิดคิดใหม่ โอเคเราได้ฆ่าแล้วหนึ่งตัวตอนนี้เป็น stack สี่ตัวแล้วครับ stack สี่ตัวแล้วเฮ้ยเห็นไหม โบะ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  โอ้ย หมึกหมด <laughs> ไอ้สัตว์หมึกหมด ไอ้น้องหมึกหมดเขาไม่นับหรอกยิงคนที่ไม่มีทางสู้อ่ะมันไม่ใช่ลูกผู้ชายนะ อืมต้องให้โอกาสศัตรูเปลี่ยนแม็กด้วย ไม่งั้นหายหัวไปไหนหมดวะ มันเล่นเก่งกันมากเลยอ่ะ มันเล่นเก่งหรือวันโปอืมไอ้น้อง ขออนุญาตใช้ เอ็ม สี่ เอ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ยนี่มี skin <laughs> โบะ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 เรียบร้อยไอ้น้อง พี่ขออนุญาตลากหัวคมๆเฮ้ย โอ้เราจะก้าวเข้าไปเก็บยา เอ็ม สี่ รัวๆเลยครับ Radio for you โอ้ยไอ้จุกไอ้จุกนี่ไอ้น้องหัวคมคมร้อยเมตร เรียบร้อยไอ้น้องเก็บสามนะ เก็บสามนะนับนะนับนะ นับหรอนับหรอจุกนับหรอน้อง ฮะเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอจุกเอาเหรอจุก จุกเอาเหรอจุก <laughs> เอาเหรอ เก่งขนาดไหนกันเชียววะ เก่งขนาดไหนกันเชียว <laughs> เอ็นน้ำเจ้าพี่ตบหัวไป ตบหัวตบหัวเกรียน สู้ไม่ได้ออก โอ้ยเก่งเหรอเก่งเหรอจุกเก่งเหรอ <laughs> พี่มันโฟร์เอ็นน้องอย่าให้พี่ได้ยิง พี่มันโฟร์เอ็นน้องอย่าให้พี่ได้ยิง ถ้าพี่ได้ยิงก็คือเอ็งตาย อืม โบ๊ะโบ๊ะเก่งขนาดนั้นได้หรอเก่งขนาดนั้นได้หรอเก็บสามสยองขวัญปะเนี่ยเอ้ยเอ้ยเก่งเกินไปแล้วนะอุ้ยเก็บอีกแล้วอ่ะเอ้ยจุกเก็บอีกแล้วอ่ะเอ้ยมันอะไรกันเนี่ยโอ้ยเก็บปะเนี่ยเก็บอีกโอ้ยมันอะไรขนาดนั้น <laughs> เอ้ยจุกจุกจุกเอ้ยจุกเอาอีกแล้วน้อง เอ้ยเอ้ยเอาอีกแล้วเอ้ยรัวๆอ่ะรัวๆอ่ะเฮ้ยเอ้ยอุ้ยเอาอีกแล้ว <laughs> เอ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอ เชย โอ้ยเอ้ยโฟร์สุดๆไปเลยเอ้ยเอาอีกแล้วเอ้ยหยุดไม่อยู่ไม่มีใครหยุดอยู่แล้วจังหวะเนี้ย โอ้ยชนะ <laughs> เอ้ยหยุดไม่อยู่หยุดไม่อยู่จริงๆไอ้น้องเจอพี่ตบหัวคมๆไหม อยากให้พี่ได้ยิง <laughs> เอ้ยขออนุญาตเปลี่ยนไอดีสักครู่นะ